คุณได้ฝึกสิ่งนี้เวลาโซโล่กลองแล้วหรือยัง สิ่งที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ลูกส่งเท่ๆหรือว่าไม่ใช่ gospel chop อะไรนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้คือการใช้ hi-hat แทนกระเดื่องเวลาที่เราโซโล่จะเป็นยังไงหลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ ลองดูกันครับ จริงๆ แล้วมันก็ simple มากๆนะครับ มันไม่มีอะไรเลย มันแค่เป็นการที่เราฝึก chop ที่เราสามารถตีได้อยู่แล้วนะครับ แล้วลองใช้ hi-hat แทนกระเดื่อง เพื่อที่เราจะได้เสียงที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งคอนเซปต์เนี้ยที่ผมฝึกครั้งแรกเนี่ย มันเริ่มต้นมาจากที่ผมเห็นคลิปวิดีโอของคนคนนี้ครับ หลายคนที่อาจจะยังไม่รู้จักว่า JD Beck คือใครเนี่ย เขาเป็นมือกลองหน้าใหม่นะครับ ที่แบบเก่งมากๆเลยที่เขามีแนวที่unique มากๆของเขา นั่นก็คือการที่ตีแบบแนว Jungle Beat ตีแนว Fusion นะครับ แล้วเขาตีได้แบบโหมันมากๆ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เขาชอบทำมากๆเลยนั่นก็คือการที่เขาเหยียบ hi-hat แทนเหยียบ kick ระหว่างที่โซโล่นะครับ มันจะมี groove หนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นเขาตี แล้วก็มีคลิปสอนอินเทอร์เน็ตมากมายเลยที่สอน groove นี้นะครับ และวิธีการที่เราจะทำยังไงล่ะ ให้เราสามารถฝึกเอา hi-hat มาเหยียบแทนกระเดื่องได้นะครับ วิธีที่ผมใช้เนี่ยก็เริ่มจากหา pattern ที่เราสามารถตีได้อยู่แล้วนะครับ เช่น pattern อาจจะเป็นขวาซ้าย kick หรือว่าขวาซ้ายซ้าย kick แล้วเราเอา hi-hat มาแทน kick นะครับ pattern ที่ผมจะมายกตัวอย่างในวันนี้ก็คืออย่างอันแรกเลยก็คือขวาซ้ายซ้าย kick แต่ว่าเปลี่ยน kick เป็น hi-hat แบบนี้ครับ โอเค พอเราสามารถตีได้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ วิธีการซ้อมคือเราตีกับ metronome เนี่ย ตีวนซ้ำๆๆไปเรื่อยๆ จนกว่าร่างกายเราจะรู้สึกว่ามันสบาย รู้สึกว่ามันเหยียบง่ายเหมือนตอนที่เราเหยียบกระเดื่องนะครับ เราถึงจะไปเริ่มฝึกอย่างต่อไป หรืออีกขั้นหนึ่งที่advance ขึ้นมาหน่อยนะครับ ที่ใครสามารถทำได้อยู่แล้วเนี่ยอาจจะเพิ่มเข้ามาก็คือการฝึกเหยียบขวาซ้ายซ้าย kick ให้เป็น 6 พยางค์และเราใช้ขาซ้ายเหยียบแทน kick แบบนี้ครับ pattern ที่2นะครับคือ pattern ยอดฮิตที่ผมเชื่อว่าหลายหลายคนอาจจะเคยฝึกอยู่แล้ว นั่นก็คือขวาซ้ายขวาซ้ายซ้าย kick แล้วเราเปลี่ยน kick ให้เป็น hi-hat เหมือนเดิมครับ ทีเนี้ยขวาซ้ายขวาแรกเนี่ยแทนที่เราจะตีที่ snare เราตีที่ hi-hat แล้วใช้วิธีการไขว้มือแบบนี้ครับ โดยที่เห็นไปนะครับเป็นวิธีการตีแบบ 16 โน้ต โดยที่โน้ต 6 ตัวนี้มันเป็น 6 ตัวใช่ไหมครับ ตีแบบหนึ่งได้เหมือนกันก็คือตีเป็น 6 พยางค์ตรงตามโน้ตเลยก็คือแบบนี้ครับ โอเค พอทุกคนซ้อมทั้ง 2 แบบได้เสร็จปุ๊บแล้วอาจจะเอามาต่อกันได้นะครับ หรือว่าเอามารวมกันเป็นโซโล่ อีก pattern หนึ่งที่ผมนำเสนอเลยที่อยากให้ทุกคนลองฝึกนะครับ นั่นก็คือ pattern ขวาขวาซ้ายซ้าย kick เป็น 5 โน้ตนะครับ เป็น 5 note grouping ปกติ pattern นี้ผมชอบใช้เวลาที่โซโล่นะครับ เราคิดอะไรไม่ออกผมก็จะเอา pattern นี้เข้ามาใส่แล้วเหยียบ kick แทน แต่นี้เราเปลี่ยนเป็นเหยียบ hi-hat เล่นเป็น 16 โน้ตแบบนี้ครับ โอเค พอเราเล่นเป็น 16 โน้ตอันนี้ได้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย อาจจะลองเล่นเป็น 6 พยางค์ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสามารถทำได้ แล้วก็อีก pattern หนึ่งเนี่ยที่ผมชอบใช้มากๆเลย ซึ่งมันเป็น 6 ตัวเหมือนกัน ก็คือเล่นตามตัวได้เลยนะครับ แต่ขั้นตอนแรกให้เราเล่นเป็น 16 โน้ตก่อน คือ pattern นี้ครับ โอเค อีก step หนึ่งนะครับ พอเราเล่นเป็น 16 ได้เสร็จปุ๊บ เราก็เล่นกลับมาที่ตามตัวของมันเลย ก็คือ 6 ตัวก็คือเป็น 6 พยางค์แบบนี้ครับ มาถึง pattern สุดท้ายนะครับ นั่นคือ pattern ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยฝึกอยู่แล้ว นั่นคือ Paradiddle Diddle นะครับ ซึ่งเราจะเอา Paradiddle Diddle มาใส่ โดยที่เราเพิ่มคลิกเข้าไปตัวแรก จากการที่มันเป็น 6 note grouping นะครับ กลายเป็น 7 note grouping วิธีคือเราเหยียบ hi-hat แทนคลิกข้างหน้าก่อนที่เราจะตี Paradiddle Diddle แล้วเราก็วนซ้ำไปเรื่อยๆ เป็น 16 note แบบนี้ครับ โอเค มาถึง groove สุดท้ายนะครับ นั่นคือ groove ของ JD Beck ที่ผมจะมา break down ให้ทุกคนดูนะครับ pattern แรก 4 โน้ตแรกที่เราต้องตีได้คือคลิกขวาซ้ายซ้าย เราตีแค่คลิกขวาซ้ายซ้ายเนี่ยวนซ้ำๆๆๆไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ โอเค พอเราตีคลิกขวาซ้ายซ้ายได้เสร็จปุ๊บ เราเปลี่ยนเป็น hi-hat ขวาซ้ายซ้ายนะครับ แบบนี้ครับ แล้วเราก็ตี hi-hat ขวาซ้ายซ้ายเนี่ยวนซ้ำๆๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมาถึง pattern สุดท้ายนะครับที่ต้องตีให้ได้นั่นก็คือ อันนี้จริงๆมันง่ายมากเลยผมเชื่อว่าทุกคนตีได้อยู่แล้ว นั่นคือแค่ขวาซ้ายขวาซ้ายหรือว่า single stroke นะครับแบบนี้ครับ โอเค พอตี3 pattern นี้ได้เสร็จปุ๊บ เราเอาทุกอย่างมาต่อกันแบบนี้ครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของการตี groove โดยที่เราเอา hi-hat มาใส่นะครับหรือว่าเป็นการโซโล่ที่เราเอา hi-hat มาแทน kick เพื่อให้ได้เสียงที่หลากหลาย แล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่มีคำถามสงสัยอะไรนะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับหรือใครที่สนใจอยากเรียนตัวต่อตัว หรือว่าเป็นคอร์ส coaching โปรแกรมออนไลน์กับผมก็สามารถทักเข้ามาใน description ข้างล่างได้เลยนะครับผมก็จะลงลึกเลยว่าถ้าอยากโซโล่เป็นเนี่ยต้องทำยังไงนะครับหรือว่าอยากพัฒนา skill กลองตรงไหนต้องทำยังไงก็ทักผมมาได้เลยนะครับผมจะมีเป็นแผนการซ้อมที่ออกแบบมาให้สำหรับทุกๆ คนที่แตกต่างกันนะครับว่าใครอยากเป้าหมายอะไรไปตรงไหนผมก็จะออกแบบแผนการซ้อมให้ตามนั้นนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับใน Line @Anon Preeya Drum หรือว่า IG ข้างล่างได้เลยครับก็ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ